สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็จะพามาแลการขอขมาขอโทษแม่ย่านางกันนะ ใช้ได้ทั้งรถยนต์และก็รถเครื่อง และสิ่งที่แม่เป็นคนเตรียมของ พ่อเป็นคนไหว้แล ก็ของที่เตรียมก็มีน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว เปล่าหนึ่งลูก พวงมาลัย ดอกดาวเรืองแฝงด้วยดอกรัก ข้าวเหนียวขาวหรือเหนียวเหลืองก็ได้ ยกเว้นสีดำนะไม่เอา หมากพลูสามกำ ธูปเก้าดอก คุณพ่อก็จะจุดธูปเก้าดอกนะ แล้วก็ปักธูปในแก้วที่ว่าที่มีน้ำมันแน่ เสร็จแล้วก็สตาร์ทรถ บีบแตรสามครั้ง ใช้มือสองมือลูบที่พวงมาลัย ภาวนาในใจนะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ภาวนาในใจบอกแม่ย่านางว่า เรียกว่าวันนี้ต่อเช้าและทุกๆ นาที ลูกขอขมาลาโทษ ขอโทษแม่ย่านาง ถ้าลูกทำไรผิดไปแม่ย่านาง อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง ขอได้โปรดคุ้มครองทุกๆ ชีวิตที่นั่งในรถคันนี้ ให้ชีวิตจงราบรื่นร่ำรวย รวยรอดปลอดภัย มีชัยชนะ ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านนะเจ้าค่ะ ขอแม่ย่านางได้โปรดมารับสิ่งของเหล่านี้ ซึ่งตัวลูกได้เตรียมไว้ให้ โปรดมารับไปเถิด ได้โปรดมารับ ณ กาลบัดนี้เถิด ภาวนาเสร็จบีบแตรอีกสามครั้ง เป็นอันเสร็จพิธี อ๋อ แม่ลืมบอก ก่อนไหว้แม่ย่านางล้างรถทำความสะอาดรถให้เรียบร้อยก่อนนะลูกนะ คือแม่ย่านางเนี่ยท่านจะปกปักรักษาเราทุกๆ ชีวิต ค่ะ แม่ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ